เอาล่ะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ Channel JapanHub Spoil นะวันนี้หนังที่เราหยิบมาสปอยทุกคนฟังนะครับเป็นเรื่องราวของแฟนเก่าและแฟนใหม่เกิดขึ้นที่ร้านกาแฟที่หนึ่งแล้วกันนะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ JapanHub Spoil ด้วยแล้วกันนะครับ
คำเตือน มีลิงก์เรื่องนี้อยู่ใต้คลิป อย่าลืมดูให้จบก่อนค่อยกดไปดูนะครับ
เรื่องราวเนี่ยเปิดมาที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งนะครับก็จะเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งกำลังเสิร์ฟกาแฟอยู่พอชงกาแฟเสร็จแล้วก็เรียกเด็กเสิร์ฟที่เป็นผู้หญิงนะครับเดินมารับต้องบอกเลยว่าผู้หญิงนี่แบบแหมนี่ทำร้านกาแฟจริงๆใช่ไหมเนี่ยพอน้องผู้หญิงเดินมารับนะครับก็ถามว่าใช่โต๊ะแปดหรือเปล่าแล้วก็เดินไปเสิร์ฟนะครับบอกว่าคาปูชิโน่เย็นหรือเปล่าคะเสร็จแล้วค่ะแล้วก็ก้มลงไปเสิร์ฟโอ้โหคาปูชิโน่ไม่ต้องใส่นมมาก็ได้นะครับเพราะว่านมหกแทบจะเต็มแก้วแล้วมั้งเนี่ยไอ้ผู้ชายเนี่ยก็มองตามคงไม่ได้มองกาแฟหรอกนะฮะหนังก็ได้ปูเรื่องราวนะครับว่าทั้งคู่เนี่ยทำงานร้านกาแฟเดียวกันนะครับจนกระทั่งตอนสองทุ่มกว่านะครับในขณะที่ผู้ชายกำลังเก็บร้านอยู่เนี่ยก็ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันประมาณว่าคุณน่ะมาทำงานร้านนี้ทุกวันเลยทำวันเว้นวันบ้างไม่ได้เหรอไม่มีวันหยุดให้กับตัวเองเลยเหนื่อยมามากพอแล้วนะทำไมต้องทุ่มเทให้กับงานขนาดนี้ด้วยไอตัวเด็กเสิร์ฟผู้ชายเนี่ยก็คิดว่าทะเลาะกันอีกแล้วทะเลาะกันบ่อยมากๆเลยนะทะเลาะทุกวันเลยก็จะเบื่อเลยพอเข้ามาข้างในก็มาเก็บร้านต่อดีกว่าแล้วตัวพนักงานผู้หญิงเนี่ยก็เดินเข้ามาผู้ชายก็คิดอยู่แล้วครับว่ารู้นะว่าคิดอะไรอยู่ต้องมาปรึกษาเรื่องความรักอีกแล้วใช่ไหมผู้หญิงก็บ่นบ่นไปนะฮะก็สารภาพไปนะว่าผมไม่คิดว่าจะเลือกผิดคนขนาดนี้แหมจะงี่เง่าจริงๆแฟนของฉันเนี่ยไอตัวเด็กเสิร์ฟผู้ชายก็ปลอบไปนะครับว่าพี่ก็เป็นคนดีนะไม่ใช่คนแบบนั้นหรอกเขาก็แค่ไม่ใช่สำหรับพี่เท่านั้นเองก็เลยนั่งปรึกษากันไปนะครับจนดึกจนดื่นแหละครับท้ายก็ไม่ได้กลับบ้านคุยกันอยู่ที่ร้านกาแฟนะครับผู้หญิงก็บอกว่าจริงๆแล้วแฟนฉันอ่ะเป็นคนขี้หึงมากรังเกียจฉันมากเลยนะที่มาทำงานร้านกาแฟแบบเนี้ยแถมก็ด่าฉันด้วยว่ามาทำร้านกาแฟเพราะว่าจะได้ใส่ชุดบางๆเพื่อไว้อ่อยผู้ชายอ่ะผู้ชายก็ไม่ได้ตอบอะไรนะครับผู้หญิงก็บอกว่าพอจะกลับบ้านไปฉันก็ต้องโดนหาเรื่องอีกแน่เลยไม่อยากกลับบ้านแล้วอ่ะก็ไม่รู้จะไปพักที่ไหนถ้าก็ตัดมาที่แฟนของผู้หญิงนะครับมาหาที่ร้านกาแฟเลยผู้ชายก็คิดว่าแม่มันจะทะเลาะอะไรกันนักกันหนานี่ขนาดถึงบุกมาที่ร้านเลยเหรอคุยกันแบบขึ้นเสียงยกใหญ่เลยนะครับสุดท้ายก็เหมือนไม่พอใจนะครับพอจ่ายค่ากาแฟเสร็จแล้วก็เดินทิ้งนางเอกให้อยู่ตรงนั้นคนเดียวนะน่าจะบอกเลิกนางเอกไปเลยนะครับบอกว่าถ้ายังทำงานอยู่แบบนี้เราเลิกกันดีกว่าแล้วนางเอกก็คิดแล้วนะครับว่าจะกลับบ้านยังไงเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็อยู่ที่อพาร์ตเมนต์กับแฟนนะครับไม่มีบ้านเป็นของตัวเองผู้หญิงก็เลยมานั่งคุยกับเด็กเสิร์ฟผู้ชายนะว่าจะยังไงต่อกับชีวิตดีโดนทิ้งและแถมไม่มีที่กลับไปด้วยนะครับผู้ชายก็เลยแม่ต้องปลอบโยนผู้หญิงหน่อยนะบอกว่าไม่ใช่แบบนั้นหรอกยังไงนางเอกเนี่ยก็ต้องหาได้อยู่แล้วนั้นนางเอกก็เลยการดื่มย้อมใจไปก่อนนะครับโหหมดกระป๋องเลยตัวผู้ชายก็คิดว่าอย่าเมานะเมาเนี่ยโดดแน่ๆไฟหน้าใหญ่เบอร์นั้นนางเอกก็ยังกลุ้มใจนะครับถามว่าจะทำยังไงต่อดีตอนนี้ฉันไม่มีที่ไปเลยนะก็ส่งสายตา หาเด็กเสิร์ฟผู้ชายไปทีหนึ่งนะผู้ชายก็คิดว่าแม่แบบนี้มันไม่ดีมั้งอย่ามายั่วเลยนางเอกก็ได้พูดตัดพ้อกับเด็กเสิร์ฟผู้ชายนะว่าคุณก็คงเห็นฉันไม่มีค่าเหมือนกันสินะจะทำอะไรก็รีบทำเถอะนะตอนนี้ฉันไม่มีที่ไปจริงๆผู้ชายก็แบบอ้าวพูดจริงเหรองั้นกูทำจริงๆนะผู้ชายก็กำลังจะโน้มตัวไปจูบนางเอกนะครับจู่ๆนางเอกก็ลุกหนีออกมาบอกว่าแป๊บนึงนะขอไปเข้าห้องน้ำก่อนผู้ชายก็แบบอะไรวะสับสนไปทีหนึ่งนะครับแล้วก็ถอนหายใจสุดท้ายก็ยังเป็นคนดีนะครับก็หยิบน้ำเปล่ามาวางเผื่อว่าถ้านางเอกกลับมาจะได้ดื่มน้ำเปล่าแล้วก็กลับบ้านนะครับซึ่งตอนนั้นก็ได้ยินเสียงคนมาจากด้านหลังนะครับแล้วก็เป็นตัวนางเอกเดินมาแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับแล้วก็จุ๊บผู้ชายไปทีหนึ่งผู้ชายก็แบบเฮ้ยบ้าน่ะผมไม่ได้คิดกับคุณแบบนั้นนะนางเอกก็มองตาแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกยังไงก็ฟรีอยู่แล้วตัวเด็กเสิร์ฟผู้ชายเนี่ยก็เลยเอ้าเสนอมาก็ต้องสนองสิครับตัดไปที่โซฟาตรงนั้นเลยภาพก็ตัดมาที่วันต่อมานะครับเมื่อวานเนี่ยสองคนนี้ก็นอนที่ร้านกาแฟนะครับตัวนางเอกเนี่ยก็ไม่ได้กลับบ้านไอ้ตัวเด็กเสิร์ฟก็ไม่ได้กลับบ้านเหมือนกันนะฮะจังหวะที่นางเอกเดินมาหาก็เหมือนกับส่งซิกให้กับตัวเด็กเสิร์ฟนะครับรู้สึกเขินนิดๆไม่เอาดีกว่าแต่นางเอกก็ดึงกลับมานะครับบอกว่าจะไปไหนอ่ะเนี่ยน่าตื่นเต้นดีออกตรงเคาน์เตอร์นี่เลยแล้วก็ก้มตัวลงไปใต้เคาน์เตอร์นะครับตรงนี้ spoil ไม่ได้นะแต่ว่าดุเดือดจริงๆนะครับแต่จังหวะนี้ก็คือลุ้นจริงๆนะครับว่าจะมีใครมาสั่งกาแฟหรือเปล่าและหนังก็ตัดภาพมาในตอนดึกนะครับในช่วงเวลานี้นางเอกก็กำลังเปลี่ยนชุดที่จะกลับบ้านนะครับตัวผู้ชายก็เดินมาบอกว่าต้องกลับบ้านหรอกตามฉันมาดีกว่าแล้วพอตามเด็กเสิร์ฟผู้ชายมานะครับก็เปิดห้องมาเรียบร้อยนะครับเป็นโรงแรมพร้อมกับจัดเสื้อผ้ามาเต็มกระเป๋านะฮะแล้วก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเริ่มเปิดก่อนเลยครับได้เปรียบแบบที่นางเอกยังไม่ทันตั้งตัวเลยนะฮะแล้วหนังก็ตัดภาพมาในตอนกลางวันนะครับณที่ร้านกาแฟที่เดิมเลยนะครับพอลูกค้าออกไปจากร้านหมดนะครับนางเอกก็เริ่มเก็บโต๊ะในจังหวะที่เงยหน้าขึ้นมานะครับแฟนของนางเอกก็เข้ามาที่ร้านอีกครั้งนะพูดกับนางเอกแบบซึ้งๆนะครับเหมือนจะกลับมาง้อนะสุดท้ายก็ยังเหมือนเดิมครับยังพูดว่ายังทำงานอยู่ร้านกาแฟแบบนี้ทำไมผมแปลกใจจังเลยร้านกาแฟนี้มันยังมีอะไรดีทำไมคุณถึงไม่กลับบ้านแบบนี้แล้วมาทำร้านกาแฟทุกวี่ทุกวันได้หรือจะให้ผมใช้กำลังในขณะที่คุยกันอยู่นั้นนะครับก็มีลูกค้าเข้ามาขัดจังหวะพอดีทำให้นางเอกก็เลยฉวยโอกาสนะครับต้องเดินหลบไปก่อนนางเอกเดินไปหาเด็กเสิร์ฟผู้ชายนะตัวเด็กเสิร์ฟผู้ชายก็ถามเลยนะครับว่าเอาไงต่อดีนางเอกก็บอกว่าไม่รู้สิแต่ฉันไม่อยากเจอหน้าเขานายช่วยไปรับหน้าแทนฉันหน่อยได้ป่ะก็คือนางเอกอยากให้ตัวเด็กเสิร์ฟผู้ชายเนี่ยฮะไปเสิร์ฟกาแฟให้กับแฟนเก่านะจังหวะที่ยื่นแก้วให้นะแฟนนางเอกก็จ้องหน้าผู้ชายแบบจะกินเลือดกินเนื้อกันเลยทีเดียวไอ้ตัวเด็กเสิร์ฟผู้ชายนี่ก็เลิ่กลั่กแล้วว่าโอ้แม่ก็ทำผิดไปแล้วเลยสินะสุดท้ายก็เดินออกไปแล้วตัวเด็กเสิร์ฟผู้ชายนะครับก็เดินไปคุยกับนางเอกนะว่าแม่แฟนนางเอกมาแบบนี้น่าจะมาด้วยความจริงใจนะลองไปคุยกับเขาดูไหมอ่ะก็บอกว่าจะบ้าหรือเปล่าแล้วนางเอกนะครับก็ดึงตัวเด็กเสิร์ฟผู้ชายนะไปหลบที่ข้างเสานะนางเอกก็เลยบอกตรงๆตรงนั้นเลยนะครับว่ารู้ไหมทำไมฉันถึงไม่อยากเจอหน้าเขาเพราะว่าฉันเลือกนายยังไงล่ะเข้าใจใช่ไหมฉันจะไม่กลับไปหาเขาอีกพร้อมกับเดินออกมามองหน้าแฟนเก่านะครับแบบย่ำยีเลยแล้วก็พูดกับพระเอกว่าคงหาใหม่ไม่ได้แล้วสินะต้องกลับมาง้อฉันถึงที่นี่เนี่ยและในจังหวะที่กำลังคุยกันอยู่แบบนั้นนะฮะพระเอกก็ได้ล้วงนางเอกไปทีนึงจนทำให้นางเอกเนี่ยเสียอาการสุดท้ายก็ต้องลงไปข้างล่างต่อเลยนะครับฉากนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าพระเอกเนี่ยเสียอาการเป็นอย่างมากนะครับจังหวะที่ นางเอกอยู่ข้างล่างนั้นตัวแฟนเก่าเนี่ยก็เดินเข้ามาถามนะครับว่าเฮ้ยนายเห็นแฟนกูป่ะอยู่หลังร้านใช่ไหมช่วยบอกให้หน่อยนะว่ารออยู่รีบๆออกมาเลยแหมแต่ที่ไหนได้นะครับนางเอกนี่หลบอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็แอบอยู่นานเลยนะครับกว่าจะได้ขึ้นมาก็ตัดภาพมาตอนที่ร้านปิดเลยนะครับทั้งคู่ก็ได้ใกล้ชิดกันก็เลยถามว่าคืนนี้ลองเปลี่ยนบรรยากาศดูไหมที่โรงแรมอีกอะนางเอกก็บอกว่าได้เลยเดี๋ยววันนี้ฉันออกค่าห้องเองพร้อมกับเปลี่ยนบุคลิกให้ด้วยนะครับก็คือถอดแว่นแล้วก็ปล่อยผมแม่ต้องบอกว่าฉากนี้เซ็กซี่จริงๆนะครับทั้งคู่ก็จัดเต็มเลยครับคืนนี้ไม่มีอะไรมาขวางเราทั้งสองได้เต็มแบบไม่แคร์ใครเลยครับฉากนี้ดุเดือดจริงๆหนังก็ได้ตัดภาพมาในวันต่อมานะครับนางเอกมาทำงานแบบสดใสเลยแม่โดนไปหลายดอกละสิท่าแม่ไม่ใช่ฮะแต่ว่าเป็นเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยพระเอกได้ขอนางเอกเป็นแฟนบอกเลยครับว่าไม่มีทางกลับไปหาแฟนเก่าอย่างแน่นอนเพราะว่าเรื่องของเราเนี่ยมันเพิ่งเริ่มต้นพร้อมกับบอกรักกันไปอีกถึงทีนะครับแล้วหนังก็ได้จบไปเป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องนี้ที่เรานำมาสปอยให้ทุกคนฟังนะครับนางเอกเนี่ยเป็นนักแสดงคนหนึ่งนะครับที่ โอ้โหต้องบอกว่าไฟหน้าใหญ่โตมโหฬารนะฮะอยากให้ทุกคนนะครับไปหารับชมกันได้นะครับมีลิงก์เรื่องนี้นะครับอยู่ใต้คอมเมนต์นี้นะครับก็ไปดูได้นะครับวันนี้ JapanHub สปอยหมดเวลาแล้วขอลาไปก่อนสวัสดีครับ